สนับสนุนโดย บริษัท taraddotcom จำกัด
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับในช่วง Inno Solution นะครับกับผมภาวุฒิพงศ์วิริยะพานุนะครับหรือว่าป้อมนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาพบกับกรณีศึกษานะครับ เทคนิคการตลาดนะครับ ที่กรณีศึกษาต่างๆนะครับ จะเอามาเปิดเผยให้กับทุกคนได้รู้กันในวันนี้นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับในเบื้องต้นเนี่ยผมมีเทคนิคดีๆนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจในโลกออนไลน์นะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องเทคนิคการสร้างเว็บบอร์ดยังไงให้คนเข้ามาเยอะๆครับ นะฮะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มีเว็บไซต์นะครับและในเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่เป็นเว็บบอร์ดนะครับซึ่งแนะนำนิดนึงนะครับว่าเว็บบอร์ดคืออะไรเช่นคนเข้ามาเข้ามาพิมพ์เข้ามาพูดเข้ามาคุยกันในเว็บบอร์ดเราเราสามารถโต้ตอบกันได้ผ่านที่เว็บนี้นะครับแต่คำถามคือหลายๆเว็บมีเว็บบอร์ด แต่คำถามว่าเว็บบอร์ดนั้นจะสามารถทำให้คนเข้ามาในเว็บเราได้เยอะมากน้อยแค่ไหนวันนี้มีเทคนิคกันครับเขาบอกว่าคนที่เริ่มต้นทำเว็บบอร์ดนะครับเดี๋ยวนี้นะครับการทำเว็บบอร์ดในเว็บไซต์เราง่ายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณอาจจะไปใช้สมัครของฟรีนะครับซึ่งมีหลาย ๆ ที่ยกตัวอย่างเช่นเว็บ ดับเบิลยู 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 นะครับ สองหนึ่งสองคาเฟ่ ดอท คอม ก็จะเป็นเว็บหนึ่งที่คุณสามารถไปสมัครใช้บริการได้ฟรี ๆ เลยนะครับ หรืออาจจะเป็นเว็บชื่อว่า thaimis ดอท คอม นะครับก็ไปสมัครใช้บริการได้ฟรี ๆ เช่นกันนะครับ หรือบางคนบอกว่าผมอยากมีเว็บบอร์ดของตัวเองครับติดตั้งด้วยตัวเองในเว็บไซต์ผมนะครับคุณก็สามารถไปดาวน์โหลดติดตั้งเป็นพวกซอฟต์แวร์เป็นพวกฟรีเว็บบอร์ดติดตั้งในเว็บไซต์คุณได้ครับเช่นยกตัวอย่างใช่ เว็บชื่อว่า simple machine dot org ก็จะเป็นเว็บหนึ่งที่คุณสามารถไปสมัครแล้วไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งไว้ในเว็บไซต์คุณ และคุณก็เปิดเป็นเว็บบอร์ดคุณเองได้นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้การทำมันง่ายมากเลยนะครับ คราวนี้พอคุณเริ่มมีเว็บบอร์ดแล้วนะครับคำถามต่อไปคือทำยังไงครับให้คนเข้ามาพูดเข้ามาคุยในเว็บบอร์ดคุณนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะประสบปัญหานี้คือพอเริ่มต้นเปิดเว็บขึ้นมา ไม่มีใครคุยในเว็บบอร์ดกันเลย นะครับฉะนั้นคำแนะนำแรกๆคือคุณควรจะเริ่มเข้าไปสร้างเว็บบอร์ดให้คนเข้าไปพูดเข้าไปคุยในเว็บไซต์คุณก่อนนะครับเช่นคุณกดเข้าไปแล้วคุณจะมีกระทู้สัก สี่ห้ากระทู้หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นสักสิบสิบกระทู้เลยก็ได้ เพราะว่าเมื่อมีคนคลิกเข้ามาแล้วเขาเห็นว่ามีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยมากมายคนก็จะเริ่มมีการเขาเรียกว่าเข้ามาพูดคุยกันนะครับนั่นคือเทคนิคหนึ่งครับคือพยายามถ้าเกิดพูดง่ายๆคือเริ่มเป็นหน้าม้าก่อนนะครับให้เราเข้าไปเริ่มเป็นหน้าม้าแล้วก็พูดคุยก่อนในช่วงเริ่มต้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจะเริ่มมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยในเว็บบอร์ดคุณเองนะครับทีนี้คำถามต่อไปคือเราจะทำไงครับให้เว็บบอร์ดเราเนี่ยมีคนเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับ คราวนี้เริ่มมีคนเข้ามาเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราอยากให้คนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเราเองนะครับในฐานะเจ้าของเว็บเราควรจะใช้เวลาแล้วก็อยู่กับเว็บบอร์ดนานๆใช้เวลาแล้วก็เข้าไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในเว็บบอร์ดเป็นประจำ เพราะถ้าเกิดคุณมีเว็บบอร์ดแล้วคุณไม่เข้าไปแล้วคุณปล่อยให้เขาคุยกันเอง ความน่ากลัวจะเกิดขึ้นคือบางทีเว็บบอร์ดที่คุณทำขึ้นมา อาจจะไม่สามารถควบคุมได้ อาจจะมีคนเข้าไปด่าคุณ อาจจะมีคนไปพูดถึงเรื่องอื่น ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเว็บบอร์ดคุณเลยก็ได้นะครับ ฉะนั้นการที่คุณเข้าไปเป็นประจำเข้าไปดูแลอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ช่วยทำให้เว็บบอร์ดคุณ สามารถมีเขาเรียกว่ามีสีสัน มีคนเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือคุณอาจจะใช้วิธีการคือโปรโมทหรือให้คนที่มีอยู่ในเว็บบอร์ดคุณเป็นประจำอยู่แล้ว เข้ามาเป็นผู้ช่วยร่วมดูแลเว็บบอร์ดคุณ หรือบางคนเรียกว่า moderator นะครับเป็นคนคอยช่วยดูแลเว็บบอร์ดให้คุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้คำถามคือถ้าเกิดถามว่าเราเริ่มคนเข้ามาเริ่มเยอะแล้วเนี่ย เราจะทำไงต่อดีนะครับ สิ่งที่คุณควรจะทำต่อเมื่อมีคนเข้ามาในเว็บบอร์ดคุณเยอะนะครับ คือคุณควรจะมีแค่การจัดกิจกรรม เช่นนัดพบปะคนในเว็บบอร์ดออกไปเจอกันจริงๆเลย อาจจะไปนัดกินข้าวกัน มีการแลกเปลี่ยนจัดกิจกรรม พบปะกีฬากีฬาอะไรต่าง